ทำไมมันถึงเรียกว่าเขาทอง
ค่ะ ใช่
พองานวันนี้
เป็นตำบลที่ติดทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับทะเล
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งคำว่าที่เกี่ยวข้องกับทะเลก็นะคะถ่ายทอดผ่านการแสดงนะคะ ผ่านการแสดงว่า
ชาวเลของตำบลเขาทองเราเป็นยังไง
อ่า ค่ะใช่
แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกท่านตั้งตารอกันนิดนึงอย่างที่ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอกันนิดเดียว
ใช่
รอกันไม่นานพิธีเปิดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการแสดงที่จะโชว์ให้ทุกท่านนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าอย่ารีบกลับเหมือนน้องฝนบอกนะคะ เราท่านอย่าเพิ่งรีบกลับไหนไหนฝนก็ไม่ตกแล้วบรรยากาศอากาศดีตอนนี้
ก็พูดเลยย้ำหลายรอบว่าอย่าเพิ่งกลับนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไม่มีใครฟังเราใช่ไหม
เราก็แหมพูดเก่ง
มีฝรั่งมาช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึง
So, uh, hello, hi, hello. A lot of people many
ค่ะก็ ท่านที่มาแล้วนะคะก็ตอนนี้ถ้าถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่มาแล้วนะคะไม่ต้องรีบเพื่อถ่ายรูปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศนี่ค่อนข้าง
ค่ะ ได้ใช่ ค่ะ
ดิฉันเองยังนะ อีกอีกท่านหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวก็จะมาพบกับเราได้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวมี อ่าลองดูก็ได้อ่ะ
คือวันนี้สามคนเนี่ยจะเป็นสาวขออนุญาตแนะนำตัวนะฮะน้องวีนัสนะครับก็วันนี้จะมา เป็นพิธีกรคู่วันเสาร์ใครมาบ้างแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่อยากจะบอก